ถ้าเริ่มแรกอะ
ตั้งไหน
เมนูอะไรวันนี้
ดอกสโหน่ใส่ไข่ นี่อย่างก็คั่ว
ขัวไข่ใส่ดอกสโหน
ใส่กรอกพร้อมบ่
อืมใส่กรอกเอามาจากเมืองไทย อันนี้ซุปเห็ดรวม ผักหอมป้อมนี้มาจากสวนปลูกเองนะฮะ
ไปเก็บเห็ดได้ดอกเดียว
ต้มข้าวโพดก็มี
ของหวาน ไม่ตั้งให้ แดดแน่นอนเลย ทางใด
ตั้งให้นะ เดี๋ยวเอาอิงเนี่ย
สิเห็นบ่ เห็นแม่บ่
เห็นแตะมึงตะ อันนี้เขาเอิ้นดอกอีหยังเนาะ
เอาสิแม่ไปนั่ง เห็นสองคน
ดอกอีหยังเนาะเขาเจ้าว่า เอาไปตากแดด ต้มเฮ็ดซ่า กระติบข้าวสองอันพู้นเด้อ
ตั้ง แดดว่ะ
จอหน้านะบ่มี
แดดอะแม่ แดด แม่มานั่งฟังผีสิเห็นอยู่ มืดมืด
เซาไทยตะ